จะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมหลีกทางให้ไป ไม่เห็นเป็นไรแค่นี้
นี่แหละครับผมไม่อาจนิ่งดูดายได้นะครับสำหรับคุณครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์นะครับแท็กทีมสาวปุยฝ้ายจัดกิจกรรมครับรับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยบรรเทาทุกน้ำท่วมนะครับที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาบ้านเกิดครับงานนี้เพื่อนผองน้องพี่นะครับลูกศิษย์ลูกหาจากรั้ว True AF ก็มาร่วมกันลงเงินลงแรงขยันขันแข็งนะครับพร้อมด้วยกองทัพแฟนคลับอีกเพียบอิ่มอกอิ่มใจได้บุญกันทั่วหน้าเลยล่ะครับ
ก็มันเป็นโคราชบ้านเกิดผมด้วย และอำเภอปักธงชัยก็เป็นอำเภอที่มีบ้านผมอยู่ แต่อันนี้ไม่ได้ไปช่วยบ้านผมนะ หมายถึงว่าช่วยอำเภอผมไปช่วยคนอื่น สู้ๆนะครับ ทราบว่าเดือดร้อนกันจริง ๆ อยู่กันค่อนข้างลำบากนะครับ ก็อยากให้อดทนสู้ไปก่อน เราก็กำลังเราไม่ได้ดูดายไม่ได้อยู่เฉยก็พยายามจะช่วยเหลือเท่าที่กำลังเราจะทำได้นะครับ ไม่มีเงินก็เอาของไปบริจาคให้เขา หรือว่าถ้ามีตังค์มีอะไรก็ไปโอนเข้าแบงค์เข้าอะไรก็ ตอนนี้มีหลายช่องทางที่จะช่วยด้วยช่วยได้หลายที่ ก็อยากให้ทุกคนได้ช่วย
ยังไงเนี่ยคนไทยก็ไม่ทิ้งกันและที่สำคัญ ถึงพวกเรา AF เนี่ยถ้าพูดถึงจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นกลุ่มเล็ก ๆ ที่มีคนติดตาม แต่ยังไงพวกเขาก็ยังให้ความรักแล้วก็ความร่วมมือกับพวกเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วถือว่าพวกเราได้ทำบุญด้วยกันร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ทำให้พวกฝ้ายกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ครูรักเนี่ยรู้สึกดีใจมากอยากจะให้กำลังใจด้วยนะคะ ในฐานะที่ฝ้ายเองก็เป็นคนโคราชด้วย แล้วก็ ชาวจังหวัดอื่น ๆ ด้วยที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ คือฝ้ายอยากจะคือเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกแบบ ท้อใจแล้วก็มันเหมือนสูญสิ้นหลาย ๆ อย่าง แต่ฝ้ายไม่อยากจะให้ทุกคนท้อแท้นะคะ อยากจะให้สู้กันต่อไป แล้วก็ฟ้าหลังฝนยังไงก็ย่อมสดใสเสมอ
สงสารคนที่โดนจริงๆอ่ะหลายๆคนที่แบบที่เขาทำนาค่ะแล้วตอนนี้พื้นนากลายเป็นพื้นน้ำหมดเลยอ่ะแล้วแบบคืออาชีพของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ทำนาแล้วคิดดูเขาจะเอาอะไรกินเอาอะไรอยู่อาศัยอะไรจะแบบเอาอะไรเลี้ยงลูกหลานเนี่ยก็แบบเสียใจมากแล้ว
ก็อยากจะให้ บ้านเมืองเราหายน้ำท่วมไวๆ นะครับก็แล้วก็พวกผมก็อยากจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้แล้วกันครับ
พี่น้องชาวไทยที่ประสบอุทกภัยนะคะยังต้องการความช่วยเหลืออีกหลายจังหวัดค่ะยังไงซะคนไทยก็ไม่ทิ้งกันนะคะ
เหลือ980
นี่